สะดุดรักแม่เลี้ยงของเพื่อน ตอนจบ ตกเย็นฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี ความมืดค่อยๆมาแทนที่ หนูเดินกลับเข้าที่พักพร้อมถุงขนมกินเล่นที่ซื้อมาจากตลาด คุณแก้วคะ หนูว่าคืนนี้เราทานข้าวในห้องดีไหมคะ อยากดูดาวไปด้วย คืนนี้พระจันทร์ค่ะ ก็ดีเหมือนกันจ้ะ ฉันจะได้ไม่ต้องแต่งตัวออกไปอีก ทั้งสองจัดโต๊ะเล็กๆ ริมระเบียง มีเทียนหอมตั้งอยู่ตรงกลาง อาหารง่ายๆ มีแค่ข้าวผัดทะเล ปลาทอด และน้ำผลไม้เย็นๆ แต่บรรยากาศกลับโรแมนติกกว่ามื้อไหนๆ คุณแก้วคะ ขอบคุณนะคะที่มาด้วยกัน หนูพูดขณะยื่นแก้วไวน์ให้ ฉันต่างหากที่ต้องขอบใจหนู ถ้าไม่ได้มาทะเลครั้งนี้ ฉันคงยังไม่รู้เลยว่าใจตัวเองยังรู้สึกได้มากขนาดนี้ หนูนิ่งไป สบตาคุณแม่เงียบๆ ในแววตาคู่นั้นไม่มีระยะห่างอีกต่อไป มีเพียงความเข้าใจและความอบอุ่นที่ค่อยๆละลายเส้นแบ่งระหว่างวัยกับหัวใจ หลังดินเนอร์ แก้วถือแก้วไวน์สีแดงเข้ม เดินออกมานั่งที่ระเบียงของบ้านพักริมทะเล ลมทะเลพัดเบาๆ ทำให้หัวใจรู้สึกสงบ เธอจิบไวน์ชมแสงสะท้อนบนผิวน้ำ เงยหน้าขึ้นมองดวงดาวระยิบระยับ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหลือเพียงความรู้สึกของหัวใจตัวเองที่เต้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จู่ๆเธอรู้สึกถึงแรงสัมผัสเบาๆด้านหลัง หนูยืนอยู่ข้างหลัง แอบโอบกอดเธอเข้ามา แก้วไม่ถอยหนี ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่ในความอบอุ่นนั้น คุณแก้ว หนูพูดเสียงเบาแทรกความรู้สึกทั้งหมดในนั้น คะ แก้วขานตอบ หนูรักคุณแก้วนะคะ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่หนักแน่น แก้วหลับตาลง สูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะหันหน้ามาเผชิญหน้ากับความรักที่เป็นจริงตรงหน้า แต่ก็มีวายมีความกังวลอยู่ในนั้น ฉันกลัว กลัวอะไรคะ กลัวว่าความห่างระหว่างเราจะเป็นอุปสรรค กลัวว่าเธอยังสาว ยังสดใส ยังมีโอกาสเจอคนอีกมากมาย หนูจับมือคุณแม่แน่นขึ้น พลางโน้มตัวเข้ามาใกล้ ไม่ต้องกลัวค่ะคุณแก้ว หนูเลือกที่จะอยู่ตรงนี้กับคุณ ความเงียบครอบคลุมรอบตัว มีเพียงเสียงคลื่นลม และหัวใจสองดวงที่เต้นสอดประสาน แก้วค่อยๆโน้มตัวเข้าหา กอดหนูแน่น ทุกความลังเล ความกลัวละลายไป เธอรู้สึกได้ว่าหัวใจตัวเองตอบสนองอย่างเต็มที่ หนูรักคุณแก้วค่ะ ฉันก็รักหนูนะคะ เราเป็นแฟนกันนะคะ ค่ะ เป็นแฟนกันค่ะ หนูยิ้มดีใจและแก้วก็ดีใจ ทั้งสองนั่งโอบกอดกันเงียบๆ คืนนี้เป็นคืนแรกที่หัวใจสองดวงมาบรรจบกันอย่างแท้จริง อบอุ่น ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความรักที่สามารถป่าวประกาศให้คนทั้งโลกรู้แล้วว่าทั้งสองรักกัน หลังจากค่ำคืนที่สารภาพรักกันแล้ว แก้วกลับบ้านด้วยหัวใจอบอุ่นและเบิกบาน เธอเริ่มใช้ชีวิตร่วมกับหนู ไปส่งหนูที่หอกับมหาวิทยาลัย และมีเอมี่ด้วย ดูแลเรื่องอาหาร การพักผ่อน และคอยให้กำลังใจในทุกเรื่องเล็กๆ น้อยๆ แม้จะต่างวัย แต่แก้วไม่พยายามกระชากวัยหรือแต่งตัวหวือหวา เธอเลือกชุดเรียบง่ายแต่ภูมิฐาน เหมาะกับตัวเอง แววตาของเธอส่องประกายความรักที่มีต่อหนู ส่วนหนูเองก็ยังคงสดใส บอกรักแก้วทุกวัน แต่ค่อยๆเรียนรู้จังหวะของผู้ใหญ่แบบแก้วไปด้วย เช้าวันหนึ่ง หนูตื่นมาเจอแก้วเตรียมอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว คุณแก้วคะ ขอบคุณนะคะที่มาดูแลหนูแบบนี้ แก้วยิ้มอ่อน ฉันจะได้ใช้เวลาอยู่ใกล้หนูไงคะ ทุกวันของพวกเธอเต็มไปด้วยกิจวัตรเล็กๆ น้อยๆ ที่กลายเป็นความสนิทสนม เดินไปตลาดด้วยกัน ทำกับข้าวร่วมกัน อ่านหนังสือ หรือแม้แต่แค่นั่งเล่นริมระเบียงโดยไม่พูดอะไร ความรักค่อยๆ เติบโต ผ่านการดูแลและใส่ใจอย่างจริงใจ และเอมี่เองก็พอใจและยินดีไปกับรักของแม่เลี้ยงที่แสนดีของเธอด้วย เธอได้ทำตามคำขอของคุณพ่อของเธอได้สำเร็จแล้ว ช่วงปิดเทอมใหญ่ เอมี่ต้องบินไปอเมริกาเพื่อเรียนคอร์สออกแบบช่วงปิดเทอม ซึ่งหนูเองก็ลงทะเบียนเรียนเหมือนกัน แต่ว่าหนูอยากเดินทางไปพร้อมกับแก้ว ซึ่งจะบินตามไปในอีก 3 วันข้างหน้า ตอนนี้ทั้งแก้วและหนูจึงมาส่งเอมี่ที่สนามบินก่อน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตื่นเต้นผสมความเหงานิดๆ เอมี่หันมามองทั้งสองคนยิ้มยิ้ม แม่กับหนู ดูเป็นคู่รักแล้วนะเนี่ย หนูหัวเราะเบาๆ และแกล้งอวดความรักให้เพื่อนอิจฉาเล่น แฟนเรา จ้า คนอวยแฟน <laughs> แก้วยิ้ม มองคนรักกับลูกเลี้ยงหยอกกันจนได้ยินเสียงประกาศ ได้เวลาลูก หนูไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ LA เอมี่ลาแม่เลี้ยงและเพื่อนสนิทก่อนจะเดินเข้าเกตไป เอมี่รู้สึกโชคดีจริง ๆ ที่ถึงแม้เธอจะเสียแม่ไปตั้งแต่เล็ก แต่สวรรค์เมตตาส่งแก้วมาให้เป็นแม่เลี้ยงที่แสนดี และต่อมาก็ส่งหนูมาเป็นเพื่อนที่น่ารัก ซ้ำยังดลใจให้ทั้งสองได้รักกัน ความรักของพวกเธอยังส่งผ่านมาถึงเธอด้วย เพราะความรักของพวกเธอไม่ได้เกิดจากความเร่งรีบ แต่เกิดจากความเข้าใจ ความใส่ใจ และความไว้วางใจในกันและกัน สองหัวใจที่ต่างเรื่องวัย แต่กลับกลมกลืนกันอย่างลงตัว และนี่คือความรักที่เต็มไปด้วยรักอย่างแท้จริง จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่ฟังด้วยกันมาจนจบค่ะ ขอให้คุณผู้ฟังเจอรักที่ดีและยิ่งใหญ่เหมือนคู่ของแก้วกับหนูนะคะ